สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์ครับ ช่วงนี้ประมาณสองบ่ายสองโมงครึ่ง วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ครบหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวเราจะมาทบทวนตลาด กันเพื่อวางแผนเทรดในสัปดาห์หน้านะครับ ก่อนอื่นผมทำคลิป ทองคำเพื่อรับมือ Non Farm Payroll ให้ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา ครับ หลายคนอาจจะได้ดูแต่หลายท่านอาจจะไม่ได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาสรุปรวบยอดเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะ เอ่อ fundamental วันนี้เราจะไม่คุยกันเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาค่อนข้างจะน้อยนิดนึง แต่ว่าอยากให้ดูตัวนี้ก่อน เอ่อ อัตราดอกเบี้ย แนวโน้มยังคงที่อยู่นะครับ ความน่าจะเป็นนะ สัปดาห์หน้าทางฝั่งอเมริกากับแคนาดาเขาเป็น Daylight Saving Time Shift นะครับ นั้นตลาดหุ้นกับ ข่าวต่างๆที่เป็นข่าวสำคัญของทางฝั่งอเมริกากับแคนาดาจะเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตลาดหุ้นจากเดิมเปิดสามทุ่มครึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสองทุ่มครึ่งบ้านเรา แล้วก็ตัวเลขสำคัญต่างๆแทนที่จะออกสามทุ่ม ออกสองทุ่มออกสองทุ่มครึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะ อย่าอย่าหลงเวลาในสัปดาห์หน้ามันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเค สัปดาห์หน้ามีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจ ตัวเลข ซี พี ไอ วันนี้ครับ วันอังคารนะ แต่ดูแนวโน้มของคาดการณ์แล้ว ตัว Core ซี พี ไอ คาดการณ์ว่ามันจะต่ำลง ในขณะที่ ตัวเลข ซี พี ไอ รวมนะครับ มันจะสูงขึ้น ตัวนี้เราต้องดูดูดีๆนะ สองตัวนี้อาจจะให้ผลกับตัวเลข ของ ดี เอ็กซ์ วาย หรือการแข็งค่าอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยในทิศทางที่สวนทางกัน ก็ยังไงก็แล้วแต่ Fundamental ในวันนี้ก็ต้องจับตาดู หลังจากที่ ตัว Non-Farm Payroll ออกมาในสัป ในช่วงวันศุกร์เมื่อวานนะครับ ตัวเลข อัตรางานใหม่มันสูงขึ้นนะ แต่ว่า อัตราการว่างงานมันแย่ลง แล้วก็ผลตอบแทนรายชั่วโมงของแรงงานมันก็แย่ลงด้วย มันก็ทำให้ดอลลาร์ไม่ค่อยจะมีแรงในในคืนที่ผ่านมานะครับ ก็โดนทุบ แล้วก็ทองคำก็ทำนิวไฮได้อีก แล้วก็ไปจบที่แนวต้านที่เราคุยกันไว้เมื่อประมาณวันศุกร์นะ เดี๋ยวเรามาทบทวนแนวรับแนวต้านอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือคุยกันไปวันศุกร์แล้ว วันศุกร์เนี่ยเราบอกว่า เราใช้ไอเดียหาแนวต้านไว้สองไอเดียก็คือใช้ Trend Line กับใช้ Fibonacci Level นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าตลาดโมเมนตัมมันมาแรงเนี่ย เราจะไปใช้ Fibonacci Level แทนนะครับ อย่ามาใช้ Trend Line นะงั้นผมลบ Trend Line ตรงนี้ออก ก็จะเหลือ Fibonacci Level ที่ Fibo หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เราเอาแนวต้านไว้ที่ สองพันหนึ่งร้ เก้าสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวเนี้ยก็น่าจะชนแล้วก็น่าจะมีการย่อ ถ้าเข้าออเดอร์ไปแล้วก็อาจจะต้องเก็บกำไร แบบทุบหัวเข้าบ้านไปก่อนนะครับ เพราะว่าดูโมเมนตัมแล้วยังค่อนข้างจะแรงนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตแนวรับแนวต้านกันก่อนอันดับแรกเลย ถ้าเลยจาก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไปแนวต้านมันจะยังไม่ค่อยแม่นนะวันนี้ผมอาจจะยังให้แนวต้านที่เป๊ะๆไม่ได้นะ แต่ก็ให้ไกลๆไว้ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้นะครับ ไกลหน่อยนะ ส่วนแนวต้านที่จะเป๊ะกว่านี้เนี่ย สัปดาห์หน้าอยากเห็นการพักฐานของเขาในสวิงสี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆให้เขาพักฐานตัวนี้ก่อนนะ จากแนวต้านประมาณฟิโบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมค่อนข้างจะ คาดหวังว่าให้เขาพักฐานลงได้ถึงประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันในสัปดาห์หน้า ทำไมถึงต้องการพักฐาน เพราะว่าถ้าเขาพักฐานรอบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรา พักฐานรอบนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะจับ จับฟิโบตัว นี้ได้อีกตัวหนึ่ง มันก็จะทำให้เราหาแนวต้านข้างบน ที่ทะลุ ไฮล่าสุดของเขาไปได้เนี่ยมันจะแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันจะยังไม่ค่อยเป๊ะก็ เอาแนวต้านใหญ่ไปเมื่อกี้นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ โดยประมาณ อันนี้คือแนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ย ก็ใช้ minor swing ตัวนี้ที่เขา แรลลี่เนี่ยคือไม่พักฐานเลยก็ใช้หาแนวรับได้ งั้นแนวรับแรกเราจะเปลี่ยนไปจากจากที่ผมทำให้ในวันศุกร์นะครับ เพราะว่า high ตอนนั้นมันไม่ใช่ตรงนี้ high ใหม่ของเขามันเปลี่ยนเป็น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับ งั้นแนวรับแรกมันจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็แถวแถว all time high เดิมประมาณนี้นะครับ งั้นถ้าจะเข้าซื้ออีกทีก็ ภาวนาให้เขาอย่างน้อยพักฐานย่อลงมาก็ใกล้เคียงกับโซนฟิโบ ยี่สิบสามจุดหก นี้ก่อน ค่อยตัดสินใจแล้วก็ เอช โฟร์ Stochastic ควรจะลงมา oversold เอ็ม เอ ซี ดี ก็ต้องเกลี่ยยาวๆอย่างนี้ อย่าให้ เอ็ม เอ ซี ดี ลงชันๆอย่างนี้นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ลงชันๆเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาการ เข้าซื้อ เมื่อเขาเริ่มชะลอกำลังเท่านั้นนะครับ แนวต้านที่ถัดลงมาจากแนวรับที่ถัดลงมาจากฟิโบ ยี่สิบสามจุดหก นะก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ประมาณนี้นะครับ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ ให้แนวรับที่สามเอาไว้ที่ สองพันเก้าสิบ สองพันเก้าสิบ เป็นฟิโบ ห้าสิบจุดศูนย์ พอดี ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวรับแนวต้านนะ ส่วนโมเมนตัมของตลาดตอนนี้ Day one เนี่ย อันอันที่หนึ่งเลยนะครับ สภาวะตลาด Day one Overbought แต่โมเมนตัมแรง นะก็คือเป็น Convergence แบบแรงมากนะ แต่ว่ามันเข้าสู่โซน Overbought แล้วในใน Swing Day นะครับ Swing สี่ชั่วโมงนั้น Overbought นานแล้ว แล้วก็เริ่มเห็น การชะลอกำลังของ เอ็ม เอ ซี ดี บ้าง คือขึ้นแล้วขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อเนี่ยแปลว่า แรงเขาเริ่มจะตกลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า Divergence เอช โฟร์ ก็ยังไม่มานะ อยู่ในสภาวะ overbought เฉยๆแปลว่าถึงเขาพักฐานลงมาจบเนี่ยเขาก็จะยังดีดขึ้นได้อีกนะถ้าพักฐาน เอช โฟร์ จบเขาจะไปต่อได้อีกนิดหน่อย แต่สาแต่จะสามารถทำลาย high เดิมได้หรือเปล่าก็ต้องไปอ่านตรงนั้นอีกที แต่ว่าน่าจะอยู่ในโหมดที่กำลังจะเริ่มพักฐานแล้วนะครับ ไปดู เอช วัน นิดนึงนะ เอช วัน เนี่ยเราเริ่มเห็น divergence แล้วนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเราเห็น convergence แบบนี้ สัปดาห์นี้เราเริ่มเห็น divergence สอง ลูกแล้ว ดังนั้นผมถ้าอ่านเทคนิคตามนี้ผมมองว่าตลาดในช่วงสัปดาห์หน้ามันจะเริ่มพักฐานเป็นขาลงในระยะสั้นนะครับนั้นให้โฟกัสที่ขา sell ในระยะสั้นโฟกัสที่ขา sell ถึงเขาจะดีดแล้วทำเอาทำทำลายเอาทำ high ตัวนี้ไปได้ผมก็ยังจะโฟกัสที่ขา sell นะครับนอกจากนี้นะ ส่วนขา buy จะเริ่มให้ความสนใจเมื่อไหร่ ขา buy เราจะเริ่มให้ความสนใจเมื่อ time frame สี่ ชั่วโมงมันเริ่มลงมาสู่โซน oversold ครับ ถึงจะน่าสนใจนะ ก็จะดูตามแนวรับประมาณนี้ ยี่สิบสามจุดหก แล้วก็ สามสิบแปดจุดสอง ดูแค่ สอง ด่านประมาณนี้นะครับในการเข้าช้อนซื้อ ก็อันนี้เป็นบทวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคของทองคำในสัปดาห์นี้เพื่อเตรียมรับมือในสัปดาห์หน้า แต่ยังไงก็แล้วแต่ในวันที่เขาประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับ เผื่อว่า Fundamental กับ Technical มันวิ่งสวนทางกัน ให้เราโฟกัสที่ Fundamental เป็นหลักนะครับคราวนี้เรามาดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เราคุยกันว่าเราโฟกัสขา buy มาได้หลายสัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็เป้ากำไรเรามี สอง เป้า เป้าที่ หนึ่ง ก็คือ Fibo สามสิบแปดจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์แปดหก ซึ่งมันถึงมาเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เป้าไกลของเราอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์ ซึ่งมันมันทะลุได้สัปดาห์ที่ผ่านมาพอดี แล้วก็วิ่งเลยไปถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วยนะครับนั้นสรุปก็คือขา buy เนี่ยปิดกำไรทั้งหมดแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่าเขาจะไปได้อีกไหมนะ อัปเดตแนวต้านก่อนนะครับ ใช้ Major Swing ขาลงตัวนี้นะ อันนี้ลากให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็สัปดาห์ก่อนหน้านี้เราก็จะดู Minor Swing ขาขึ้นตัวนี้อีกทีหนึ่งเพื่อหาแนวต้านนะนั้นก็ในวันศุกร์เขาชน หกสิบจุดแปด นะ เป็น Fibo สองร้อย นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าแปด อันนี้ใช้งานไปแล้วนะ แต่ว่าผมทิ้งไว้เป็น reference ก่อนนะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปเนี่ยก็อยากให้ใช้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้า นะ Fibo แปดสิบแปดจุดหก แล้วก็ high เดิมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่ ก็แนวต้านให้ไว้ประมาณนี้ ส่วนแนวต้านที่จะมีความแม่นยำมากกว่านี้เนี่ยก็ให้เขาพักฐานตัวนี้ก่อน ที่จะเกิดในสัปดาห์หน้าเนี่ย เดี๋ยวค่อยมากาง Fibo ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติเขาพักฐานจนจบปุ๊บอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปกาง Fibo ของ minor ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ ก็จะได้แนวต้านที่แม่นยำมากขึ้น ถ้าจะเลือกเทรดใน time frame ที่เล็กลง เช่น time frame หนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวกราฟที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ time frame day กับ time frame สี่ชั่วโมงเป็นหลักนะครับ ในการวิเคราะห์หาแนวรับแนวต้านนะ คราวนี้มาดูแนวรับนะครับ แนวรับเราใช้ใช้สองสวิงนะ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ หลักๆก็คือตัวนี้แหละเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะ ถ้าเพื่อนๆจะดูแนวรับที่มันน่าสนใจกับเทรดเดอร์ที่เป็น day trade นะครับ ก็ใช้ minor swing ตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เราก็จะได้แนวรับมา สอง รูปแบบ แนวรับที่ หนึ่ง คือ Fibo ยี่สิบสามจุดหก อยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสี่ อันนี้เป็นแนวรับขนาดเล็ก ซึ่งเขา test ไปเมื่อวันศุกร์ก็คือชนชน Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็พักฐานย่อลงมาถึง Fibo ยี่สิบสามจุดหก นะ ก็เบรกอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแนวรับที่ผมอยากให้พิจารณาใช้งานเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ Fibo สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบจุดศูนย์ นะ ก็ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสอง ประมาณนี้นะครับ แนวรับที่น่าสนใจจะอยู่โซนนี้นะ ถ้าเพื่อนๆที่จะรอเข้าซื้ออีกทีก็จะมีแนวให้เลือกประมาณนี้ ถัดลงมาก็อยากให้มาดูที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดเก้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ด ก็จะแนวรับก็จะขยับลงมาตามนี้ ส่วน ทิศทางของ indicator ตอนนี้ มันบอกอะไรบ้างนะครับ ขา buy มันจะไปต่อได้อีกไหมนะ อย่างหนึ่งที่เราเห็นในในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็คือตัวนี้มันเป็น bullish style ใช่ไหมครับ เป็นแท่งเขียวเต็มแท่งแล้วก็ทำให้ตลาดมันขึ้นต่อได้ แต่ อยากให้ดูประเด็นนี้เพิ่มเติมถ้าจะเข้าซื้อโซนนี้นะครับ หนึ่ง ตอนนี้ Day one มันกำลังจะ overbought นะครับ กำลังจริงๆถึงแล้วแหละเพียงแต่ว่าโมเมนตัมมันยังอยู่ดังนั้น การเปิด sell สวนเทรนก็จะเก็บกำไรระยะสั้นได้เท่านั้นมันจะยังไม่เก็บระยะยาวได้นะครับ เอช โฟร์ เราก็ยังไม่เห็น Classic Divergence สวิงตัวนี้เป็น Convergence หมายความว่าถ้าเกิดการพักฐานใน Time Frame สี่ ชั่วโมงจบเขาก็จะขึ้นได้ ดังนั้นถ้าจะเข้าซื้ออีกที ให้พักฐานให้จบก่อน จะจะปิดกำไรขาขึ้นโดยสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อเรา เห็น Classic Divergence เอช โฟร์ ที่จะเกิดขึ้นในรอบถัดไป เราก็จะปิดขา buy นะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนไปโฟกัสที่ขา sell แทน อันนี้คือ indicator ที่เราอ่านได้นะครับ สรุปก็คือ แนวโน้มของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี พักฐานจบในสัปดาห์หน้าเขาจะขึ้นต่อได้อีก ถ้าจะเข้าซื้อก็ให้พักฐานจบก่อน ใจเย็นๆอย่าเพิ่งมาเข้าซื้อโซนประมาณนี้นะครับ ให้เขาพักฐานให้จบก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อนะ ส่วนขา sell นะครับ ขา sell รอ Classic Divergence อีกสักทีหนึ่งก่อนค่อยพิจารณานะครับ ดังนั้น ก็สัปดาห์หน้าอาจจะยังไม่ได้เห็นโอกาสที่จะเข้า sell จนกว่าเราจะเริ่มเห็นการ sideway แล้วก็ Time Frame สี่ ชั่วโมงเริ่มจะโผล่ Classic Divergence มา แล้วก็จะเริ่มโฟกัสเก็บกำไรขา sell ในระยะสั้นถัดไปนะครับ คราวนี้เรามาดู ยู เจ นะครับ เราคุยกัน สอง สัปดาห์แล้วว่า ยู เจ เราโฟกัส sell only เท่านั้นนะครับ ก็น่าจะได้กำไรไปเยอะแล้ว คำถามก็คือมันจะลงต่อได้อีกไหมนะ เดี๋ยวอัปเดตแนวรับให้ก่อนนะครับ แนวรับ มี สอง สวิงที่เราใช้คือตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ขยับเป็น สี่ ชั่วโมงนิดนึง เอ่อ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ แนวรับเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ minor swing ตัวนี้ก่อนอันดับแรก ครับ เพื่อหาแนวรับนะ ซึ่งตอนนี้วันศุกร์เขาเบรกอยู่ที่ Fibo แปดสิบแปดจุดหก ตลาด เอช โฟร์ เป็นเป็น oversold นะ เมื่อไหร่ที่เขาเบรกเอาประมาณ หนึ่งสี่ห้าจุดเก้า ลงมาได้เนี่ย เราค่อยมาใช้ มาใช้มาใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ ในการหาแนวรับ ประมาณอย่างนี้นะ โอเคนะครับ งั้นถ้าเขาเบรกเอา หนึ่งสี่ห้าจุดเก้า ลงมาได้เนี่ย แนวรับมันจะเป็น ประมาณ หนึ่งสี่ห้าจุดหก นะครับ แล้วก็ลงมาที่ หนึ่งสี่สี่จุดสี่ หนึ่งสี่สองจุดหก ประมาณนี้นะครับ แนวรับสามแนวนะ เพื่อนๆกลาง Fibo ตัว ตัวนี้ครับ ที่ผมกางให้ดูนี่แหละ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ โอเค คราวนี้มาดู มาดูแนวต้านก่อน แนวรับไปแล้วมาดูแนวต้านก่อน แนวต้านเราใช้ minor swing ตัวนี้แหละครับ ที่เขาย่อหนักที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะ แล้วก็ลด ลงไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แนวต้านที่หนึ่งที่ ที่เทสไปในวันศุกร์ ไม่ผ่านนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า นะ อันนี้คือแนวต้านแรกนะครับ Fibo ยี่สิบสามจุดหก ถัดขึ้นมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า Fibo สามสิบแปดจุดสอง โครงสร้างขาลงจริงๆของ minor swing ตัวนี้จะเริ่มเสียทรงเมื่อเขาเขาสามารถที่จะเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า ได้ แต่ว่าโอกาสน่าจะค่อนข้างจะยากนะเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมนะครับ แนวต้านถัดไปจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหกหก ผมให้แนวต้านไว้สามแนว ถ้าเพื่อนๆจะหาแนวต้านเพิ่มเติม ก็ดูจาก minor swing ตัวที่ลากให้ดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขีดเส้น สามสิบแปดจุดสอง เอาไว้ก่อน แล้วก็ ยี่สิบสามจุดหก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบอันนี้ออกจะได้ไม่ตาลาย คราวนี้มาดู indicator ว่ามันบอกอะไรเราตอนนี้ดู Day one ก่อนนะครับ Day one ตลาด ยังไม่ถึงโซน oversold แปลว่าการพักฐานในสัปดาห์หน้า น่าจะลงต่อได้อีก นะครับ ถ้าจะเข้าซื้อ รอให้มัน oversold โดยสมบูรณ์แบบก่อน ตอนนี้ยังนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ของ Day one อยู่ใกล้เส้น reference ศูนย์ศูนย์ สิ่งที่เราสังเกตเห็นใน swing day one ตรงนี้เนี่ยไม่มี classic divergence เลยนะครับ เพราะนั้นเราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่สามารถที่จะทะลุผ่าน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลงมาได้เนี่ย เขาอาจจะค่อยๆ ปรับฐาน ยึกยือยึกยือขึ้นไปแล้วก็กลับขึ้นไปแล้วก็อาจจะ ดีดสวิงทำ divergence ให้เห็นในใน swing day อีกทีหนึ่งก็ได้นะ โซนนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าจะเข้าซื้อแล้วถ้าเขา break out low เดิมของสวิงนี้ลงมาได้เนี่ยเราต้อง cut นะครับ แล้วก็ลองดูท่าทีว่าจะโฟกัสขา sell ได้ไหมนะครับ โอเค คราวนี้มาดู สี่ ชั่วโมงนะว่าเป็นยังไง สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเข้าสู่โซน oversold โดยสมบูรณ์แบบ โมเมนตัมขาลงยังแรงอยู่ ถ้าอ่านตลาดตามนี้ ทนชนแนวรับไม่ว่าจะเป็นโซน แปดสิบแปดจุดหก หรือแถวแถว low เดิมพวกนี้ครับเขาก็อาจจะเริ่ม sideway แล้วก็ปรับฐานขึ้น ก่อนที่จะดิ่งลงมาใหม่ ดังนั้นถ้าเราจะรอกด sell จริงก็คือให้เขาปรับปรับฐานตรงนี้ให้จบก่อน อย่างน้อยที่สุดก็ดูการปรับฐานในสวิง สี่ ชั่วโมง หรือไม่ก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมย่อตรงนี้ลงนิดนึง แล้วก็กางตัวนี้ให้เห็นอีกทีนึงก่อนนะครับ มานี้ อันนี้เป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ขยับมาตรงนี้สูงกว่าประมาณนี้นะครับ งั้นแนวต้านก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่ง การปรับฐานให้จบหมายความว่าไง หมายความว่า เขาควรจะพักฐานย้อนกลับขึ้นไป อย่างน้อยที่สุด ยี่สิบสามจุดหก หรือ สามสิบแปดจุดสอง เราถึงจะสามารถกด sell ได้เพิ่มเติม แต่สิ่งที่อยากให้สังเกตก่อนที่จะกด sell นะครับ หนึ่ง ตัว เอช วัน ตัวนี้ได้ divergence หนึ่งรอบนะ ดังนั้นความน่าจะเป็นของในสัปดาห์หน้าก็คือ น่าจะพักฐานกลับขึ้นไปได้ พอเขาพักฐานจบนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเขาเราก็จะเห็นเขาโดนตบลงมาอีกทีหนึ่งอย่างน้อย มันก็จะได้ exaggerated divergence หรือได้ classic divergence อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็เราก็จะเริ่มเห็น divergence ใน time frame เอช โฟร์ แล้ว ดังนั้นแปลว่าขา sell เนี่ยมันจะเริ่มเริ่มหมดแรง แต่ให้ดูตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งตัว fundamental ของ บี โอ เจ นะครับ ถ้า บี โอ เจ ส่งสัญญาณในเรื่องดอกเบี้ย ขาขึ้นเนี่ย มันจะพักฐานนิดเดียวแล้วมันจะลงต่อนะครับ อันนี้ระวังใช้ควบคู่กับ fundamental นะอย่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในสภาวะ oversold ใน time frame day ก็ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะลงต่อไม่ได้นะ ตลาดมัน มันยังสามารถที่จะลงได้ตาม fundamental อยู่ เพียงแต่แนวรับที่สำคัญมันอยู่โซนนี้แหละ การ test รอบแรกการที่จะผ่านตรงนี้มันก็จะยากพอสมควร เพราะว่าโซนนี้มันก็คือ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ นั่นเอง ตรงนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวนะ ให้ดู day one ดูชัดๆ แล้วก็ขยายปึ๊บเนี่ย มันคือโซน Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ Major Swing ขาขึ้นตัวนี้ครับ ดังนั้นโซนนี้ยังไงเขาก็ต้องพักฐานโดยธรรมชาติต้องพักฐานขึ้นครับ แล้วค่อยสะสมแรงจะลงต่อ